อ่ะนะครับเดี๋ยวส่งถ่ายนะครับพี่น้องนะครับ คิดฮอดอ้ายแนเด้อนะครับหนึ่งผลงานเพลงสุดท้ายก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาขอบคุณคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับที่สละเวลาเนาะไว้แรงเชียร์แรงใจกับพวกเฮาทีมงานมงคลไลท์แอนด์ซาวด์ครับเมื่อดีนะครับขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างยิ่งกันแล้วกันบ่อยากไกลจากหน้าเวลาหามาไลพี่น้องบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นหักด่วนมานะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านก็แล้วกันนะครับส่งท้ายหนึ่งผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันครับ มาเด้อมาเด้อสิได้หนีจากมาเด้อ ยกมือขึ้นบายบายเป็นความอายว่าอายลาก่อนลาก่อนลา ก่อนมนานดอกบังอ่อนอายสิย้อนกลับคืนมาอายห่างเจ้าเพียงแค่กายส่วนหัวใจยังอยู่ดอกนา ขวัญใจไอ้หนุ่มบ้านนาอย่าได้โศกาเลยนะ คนดี คำมันสัญญาบ่ลืมดอกนาบ่ลืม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 รถรักที่แสนปลื้มยังเดือดเดิมในดวงฤดีคือสวยแท้นอกินพัดนางหอมมันดอกพยอมขับกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีสิบ่ไหล เลือนนางคิดฮอดสาวสวยบ้านโคกอีกสะนอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตของเฮา
หากคิด ฮอดอายเตือนง่ายๆให้น้องแนมเบิ่ง
ไอ้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้ใหญ่เด้อ
แนมเบิ่งแนมเบิ่งดวงไอ้เกิง
ถึงลอตเตอรี่งวดนี้เอาดนตรีสดมาลงมาจังมวน
อยู่ทั้งฟ้า สิส่องทางอายกะสิเป่าแนมเบิ่งหนาวดอกบ่ห่างดวงเดือนเหมือนดังหน้านางสองเฮาต่างส่งใจเธอ กันขอบคุณคณะเจ้าภาพคนสวยด้วยนะครับ
แรงใดได้แนวอ่างหมู่แล้วแม่นบ่
ก่อนจากเจ้าไป แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อยคิดทอดมงคลชัยเพียงน้อยนานนานหน่อยเด้อจอมขวัญผัวมาผัวมา <laughs> อย่าฟ้าวเปลี่ยนไป
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
อุ้ยหนอ อ่อนซ่อนแถนอมีแต่ผู้สวยๆ
ออกบ้านได้บ่น้องหมอลำผู้ใส่บ่เลย
อันนี้โสดอยู่อันนี้โสดอยู่ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมสุรสิทธิ์น้อยดาวเหนือนะครับพร้อมโดยคุณแอ๋วปริตาดาวสองแสงหัวหน้าผู้นำทีมงานมงคลไลท์แอนด์ซาวด์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ